สวัสดีนะคะ เช้านี้เพื่อนๆชาว YouTube นะคะ วันนี้แม่อ้อยกับกัลยาณมิตรสายบุญจะไปทำบุญกันที่วัดอะไรนะ
โพวังก่ำ
วัดกกโพธิ์วังก่ำอยู่อำเภอด่านซ้ายนะคะ เนี่ย ตอนนี้ไปกับสายหมอกเลยค่ะ หมอกเยอะมาก
หมอกทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
เมื่อวานนี้หมอกสวยมากเลย
นี่ตอนนี้เราถึงบ้านห้วยลาดแล้วนะคะกำลังจะมุ่งหน้าสู่ภูเรือ โค้งมากเลย โค้งมากเลย แต่โชเฟอร์เรามือฉมังไม่เป็นไร
เสริมด้วยเหล็ก
กระดูกเสริมด้วยเหล็ก ซิ่งซิ่งน่าดูเนี่ยกลัวไม่ทัน กลัวไม่ทันถวายจังหันพระ ดูทิวหมอกด้านหน้านะคะ สวยมากเลย นี่ตอนนี้เราเข้าเขตภูเรือแล้วนะคะ นี่ค่ะ เข้าเขตภูเรือแล้ว อันนี้ให้ชมบรรยากาศข้างทางนะคะ เนี่ยตัวอำเภอภูเรือ ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์
หมอกอ่ะ
เนี่ยโอ้โห
ยังฟังว่าเป็นเมืองเลยอีนี่ก็
เนี่ยเออ
จะไปจากเมืองเลยได้ยังไงเนาะ
เบิง เบิงวิวเมืองเลยเพียโอ้ยเป็นตะเยวเป็นตะเยว
จังหวัดเลยคณะบ้านหน้ามันก็มีหมอก
แมนอย่างว่าทันฮอตหน้าหนาวเทือนะ
บอกยังกันเนาะจริงไหมก็หัวกันอันนี้คือภาพที่สภาพเรือนสิงหา
ตอนนี้นะคะหมอกหนามากเลยค่ะ
หมอกเดือนสิงหา
โอ้ยทำไมจังหวัดบ้านเราเนี่ย บ้านเฮาเนี่ยงามเนาะเนี่ยบรรยากาศกันดีดี
งามก็ต้องกระเดีย
งามกระเดากระเดีย
อันนี้เวลาเท่าไหร่แล้วนะ
ไหนไหนคนสระบุรีพูดภาษาเลยเด้
งามก็ต้องกระเดีย
งามกระเดากระเดียมีเงินอยู่8 บาท
เท่าไหร่แล้วเนี่ยก็ยังบอก
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่
6:38
6:38 นาที โอ้โห บรรยากาศแบบชิลมากเลย
มันเมืองในหมอกจริง
เมืองในหมอก นี่นะคะดูป้ายนะคะ เนี่ย
ๆคนไหนที่ได้ดูคลิปนี้ก็
ถ้ามุ่งหน้าตรงไปอำเภอด่านซ้าย แต่ว่าของเราจะเลี้ยวไปทางหล่มสักนะคะ เป้าหมายที่เราจะไป วัดกกโพวังก่ำ
โอ้ไปไหว้พระธาตุไม่ได้
ตอนนี้คุณอ้อยก็จะทำคลิปให้คนที่ติดกลัวโควิดไม่ได้ไปไหนเอาไปให้ดู
วันนี้กลับมาไหว้พระธาตุสีสองลักไม่ได้เพราะเราใส่เสื้อแดงกันน้องเล็ก
เออ นี่นะคะเลี้ยวซ้าย ไปทางหล่มสัก ดูนะคะโอ้โหหมอกสวยมากป้าดหมอกสีลายเนาะ
อุ้ยหมอกแล้ว
เนี่ย ตอนนี้นะเวลาเขาได้เนี่ย6:39ป้าด
มองไม่เห็นทางแล้ว
เนี่ยวันที่ปัดปัด
นะคะ
เอามันมีป้าด้วยเหรอพี่อ้อย
ฮะ
มีป้าด้วยเหรอ
ป้าอะไร มีปาด
โอ้
ปาด
งามงามไปแล้วไปเลี้ยว
ไป หมอกหมอกหมอกไป จี๊ดระวังนะพี่จี๊ดเปิดไฟหรือเปล่าเนี่ย
เปิด คันนี้เวลามันมืดมันเปิดเอง
สวยมาก
สวยจริง ๆ สวยจริง
ไม่อยากละสายตาเลยนะ
ๆ เออ
ต่อไปนี้ห้ามกระพริบตา
เนี่ยให้เบิงวิวเมืองเลยเขาเนี่ย
อันนี้คือสายหมอก
ว้าว
สายหมอก
น่าอิจฉาจัง
เอออิจฉาบออิจฉาคนเมืองเลย
ที่คน
อิจฉาคนเมืองเลยบอ โอ้ยทำไมมันงามแบบนี้เนาะเนาะดูดิ
ดูดิ
ระยะมองไม่เห็นเลย
โอ้โห
มองระยะ 50 เมตรนะเนี่ย
สุดยอดมากสุดยอด
นี่ขนาดหน้าร้อนแล้วนะ
เออ
หน้าฝน
หน้าฝนหน้าฝนโอ้โหนี่
แล้วถ้าหน้าหนาวจะแค่ไหน
ขอให้โควิดหายไวๆแล้วก็พากันมาเที่ยวเมืองเลยเด้อ
นี่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะตอนนี้ ขึ้น
สูงแล้วนะแต่ว่า
ขึ้นสูง แต่ต้นหมอกปกคลุม โอ้ยอากาศเย็นมากเลยอ่ะ
เอาปิดแอร์ปิดแอร์เลย
นี่
โอ้ยสดชื่น
สดชื่นสดชื่น
จังเลย
นี่ดูพระอาทิตย์นะคะขึ้นแล้ว
อากาศ
ว้ายดูดิมือเปียกเลยอ่ะดูเด็เอามือออกไปอ่ะ
ตอนนี้คนในเมืองกำลังตื่นเต้นกับบรรยากาศ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ กำลังจะเลี้ยวซ้ายนี่นะคะ ป้ายวัดนะคะ อีก 13 กิโลนะคะ จะถึงวัด เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วค่ะเลี้ยวแล้ว
ใส่ขนาดเลย
นี่เนี่ยพระอาทิตย์ตรงแล้วทีเนี้ย โอ้ย อิจฉาไทยเมืองเลยปะเนี่ย
ยังไงก็จะได้ถ่ายรูปปลาแก้วมังกร
ท้ายบินบาตอยู่
ถ่ายรูปปลาแก้วมังกรปะเนี่ย
เนี่ย
ไม่สงสารแต่หมานะเวลาเราวิ่ง
ดูนะคะอันนี้เป็นสวนแก้วมังกรนะคะ นี่นะคะทางเข้าวัด
วังกำอีก5 กิโล
เข้าไปอีก 5 กิโลอันนี้คือหมู่บ้านกกโพนะคะ กกโพวังกำฮะอันนี้หมู่เอาเหรออุ้ยเรียกผิดค่ะ
ทอง
อันนี้เขาเรียกหมู่บ้านห้วยทอง นี่นะคะ นี่นะคะบรรยากาศ
ครั้งที่แล้วมาน่ะ มันมีบ้านคนที่ติดโควิดเขาล้อมไปเลยเนาะ
ไปกับน้องเล็กวันนั้นไงเขาก็ล้อมน้องเล็กเนาะ นี่อันนี้มีรถพุ่มพวงค่ะ รถพุ่มพวงรถกับข้าวเนี่ย เนี่ยโอ้โหชาวบ้านลุมกันมากเลย นี่นะคะ วิวสวยมากเลย เนี่ย
มาทางนี้ไม่มีหมอก
มาแล้วก็ต้องรักเลยนะ จังหวัดเลยใช่ไหมพี่จี๊ด
ใช่แล้ว
<laughs> พี่จีนี่คนสระบุรีนะเนี่ย แต่มาอยู่เมืองเลยแล้วมาอยู่แบบ
ไม่กลับเลย
มาเลยรักเลยนี่ถึงแล้ว
มีน้ำตกในเลย
นี่ค่ะถึงแล้วค่ะ อีก 2 กิโล
เอาตรงนี้เป็นวังก่ำ
เนี่ยสองข้างทางจะปลูกแก้วมังกรกันหมดเลยค่ะ เนี่ยเป็นสวนแก้วมังกรนี่ชาวบ้านขับรถอีแต๊กมา รถอีแต๊กขึ้นเขา <laughs> นี่นะคะดูนะคะวิวนะคะโหเนี่ย
ต่อไปจะเจอสวนกระทกลกเนี่ย
นี่ใครมาก็รักเลยใช่ไหมคนสระบุรีเนี่ย
แน่นอน
แน่นอน
ขายบ้านขายช่องสระบุรีมาแล้ว
กำลังขายอยู่ใครสนใจบ้าง
กำลังขายบ้านที่สระบุรี
ประกาศขายที่
โอ้ย
หน้าวัด
หน้าวัดพระบาทน้ำพุ
หน้าวัดพระพุทธบาท
พระพุทธบาท
พระพุทธบาท
หน้าวัดพระพุทธบาท บ้านพี่เขาอยู่อะไรนะ
ฝนตกประจำ
อยู่สระบุรี
เลยนั่นเนี่ย
ตอนนี้ประกาศขายบ้านที่สระบุรีแล้วค่ะ จะมาอยู่เมืองเลยถาวร
ตายที่นี่แหละ
โอ้โหสวยจังอ่ะเล็กๆถ่ายรูปหน่อยดิโอ้โหสวยจริงๆสวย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 มาก
ตรงนี้เนี่ย
ยังแล้วหนทางไม่ใช่อุปสรรคเลยนะเนี่ย
ๆหนทางไม่ใช่อุปสรรคพี่เขาบอก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ย
นี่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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายกล้อง โอ้ยทำไมสวยแบบนี้
อันนี้คือต้นอันนี้คือกระทกลกเลยสวนกระทกลก
อันนี้ข้างๆสวนกระทกลกพี่เขาบอก
นี่อันนี้สวนมันสวนกระทกลกไม่ถ่ายตรงทางเข้าวัดนะต้นไม้จะสวยมาก
ทำไมมันสวยงามขนาดนี้
อันนี้ตรงบ้านเขานั่นเนี่ยที่เป็นหมอก
สวยมาก
ไปถ่ายต้นนั่นด้วยสวย
ถึงแล้วค่ะเลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้ง ถึงแล้วค่ะ วัดกกโพวังก่ำนะคะ
โพวังก่ำนี่เป็นอดีตมาจากไหนล่ะพระครูบาอาจารย์วัดหลวงปู่ชอบนะ
วัดเก่าหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ชอบเคยมาพำนักอยู่ที่นี่นะคะบรรยากาศภายในวัด
ไปลงไป
อันนี้ต้นข้างๆนี่เขาเรียกต้นอะไรเนี่ยใบใหญ่ๆเนี่ย
นี่นะ
เออเนี่ย
ตาลหรือจากหรืออะไรไหม
ใช่ ก็ไอ้ลูกนั้นที่เธอว่านั่นไง
แล้วถึงแล้วค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ถวายภัตตาหารเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังลำเลียงของลงไปลงครัว นี่นะคะ ตอนนี้ น้อยถ่ายอยู่ด้านนอก ตอนนี้ถวายภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้กำลังเรียงอาหารลงไปลงครัวนะคะ ค่ะรถกับข้าวกำลังลำเลียงอาหารไปลงครัวนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวก้นบาตรกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังลงมาลงครัวนะคะ มากินข้าวก่อน ตื่นแต่เช้าหิวข้าวแล้ววันนี้
เนี่ยต้นมะกอนะ
ฮะ
นี
อันดับแรกเราไป
่
ห้องน้ำ
สุขาก่อนเนาะ
เดินทางไกลปวดฉี่
ไม่มันรีบ
นี่นะคะ บรรยากาศในครัวนะคะ เรามากินข้าวก้นบาตรกัน
ได้บะหมี่
นี่นะคะ บรรยากาศ ได้ยังกินแล้วไม่ครัวนะ ฮะ อียังแซบกับมูเนี่ยแซบทุกอย่างมันปะ แซบทุกอย่าง ใหญ่ได้ยังกิน หืม ฮะได้ยังกิน ในจำเจ้าเนาะ สูตรพี่เหมือไหนโชว์แกงน้ำไม้นะโอ้ย เออ บ่ได้ใส่ได้ผงชูรส ใส่ใจอย่างเดียวเนาะ เออแม่ครัวบอกว่าใส่ใจอย่างเดียว ได้ยังกินเนาะอันนี้นะฮะได้ยังกินลูก ฮะ แม่ถ่ายวิดีโออยู่ก่อนเนี่ย ได้ยังกินได้ยังกิน ฮะ เนี่ย แซ่บบอลูกแซ่บบอ แซ่บบอ ฮะ นี่แหละลูกศิษย์ กุฏิก้นกุฏิพระอาจารย์ แซ่บไหม เนี่ยทางนี้ได้ยังกินทางนี้นะกับเขาไล่ๆเนาะ
กับข้าวหลายอย่างค่ะทั้งแกง
เออ
เพิ่นบอกค่ะเพิ่นบอกเรื่องใจอย่าง
หันมาลูก โอ้ยหน้าตาเป็นแผลหมดเลยเนี่ย
นี่ไง
ได้กินแล้ว ได้กับข้าวอะไรกินบ้างเนี่ยก้นบาทเนี่ยวันเนี้ย
เยอะแยะ
ฮะ เยอะแยะ
อันนี้ดอกขิงนะคะเนี่ยดอกขิง
ดอกขิงดอกขิงมีดอกขิงด้วย
ดอกขิง
โอ้ยบะหมี่บะหมี่โชว์เส้นบะหมี่หน่อย
ผัดน้ำมันก็อร่อยนะคะ
นี่แหละเมนูอร่อย ส่งตรงมาเลยจาก157 157คาเฟ่ อันนี้คุณยายที่เหมือบ้านแล้วเพิ่นมาวัดหิ้วคนละกระตาได้ยังไปกิน <laughs> ได้ยังไปกินบ้านแล้วคุณยาย <laughs> บ้านอยู่ไก่บอ ฮะ ย่างไปไกลบ่ล่ะ โอ้อยู่ตีนผูที่บ้านนะโอ้ยเป็นตาสะอ่อนเนาะ อากาศเย็นเนาะยายเนาะ ฮะให้ไปเที่ยวบ้านสิ อ่านเพื่อนชวนไปเที่ยวบ้านแล้วนะพี่นาลี
เห็นมันเมาที่มาแล้ว
สิไปเฮ็ดปรมาตยันหมดแล้ว อันนี้ลุงสิไปได้
ขึ้นไปเฮปูนช่วยเฮ็ด
อ๋อ ขึ้นไปเฮซอยพระอาจารย์ติ โอ้ยเนี่ยชาวบ้านน่ารักจิตอาสา โอ้ยอนุโมทนาบุญนำเด้อ <laughs> นี่ ตอนนี้เรากำลังเดินลงเขา อันนี้จะเป็นบริเวณของที่วัดนะคะ เนี่ย มีต้นลองกองด้วย อันนี้ต้นอะโวคาโด ชาวบ้านน่ารักมากเลยค่ะ ได้หน่วยมันนะอยู่ได้มักอะโวคาโดนะ ฮะ โอ้ ท่านบอก
แต่ว่ามันเลี้ยมตา
ต้นอะโวคาโดนะ
มันเลี้ยอยู่เลี้ยอยู่หั่นนะ
โอ้ย เรืออยู่มาลอมมาแลม
นับไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อันนี้ต้นอะโวคาโดค่ะยังเหลือลูกพอเหลือลูกอยู่
เก้าสิบ 11 12อะไรอยู่
วัดพระตาดีแท้ป่ะ
ป้าย้ายแล้วบ้านนั้นยังหลงภูเลยบ่
ก็แค่นี้อ้อยขึ้นมาตี3
ฮะ
ขึ้นไปเฮ็ดกับข้าวก็ได้
บ่
ตีสองก็ขึ้นเก้า
ป้าเราขึ้นมาวัดตั้งแต่จักโมง
ตีสองจ้ะ
ตีสอง โอ้ยอนุโมทนานำเด้อ เนี่ย บ้านเพื่อนอยู่ตีนภูนู่น สุดยอดเลยค่ะขึ้นมาวัดตั้งแต่ตีสอง
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวซอยให้
โอเคโอ้ยอนุโมทนาบุญนำเด้อ
จ้า จ้าจ้า
อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่ามันสวยมาก เนี่ยแล้วใบเขาแปลก เนี่ยดูลำต้น แปลกเนาะ นี่อันนี้ต้นลองกอง
ก็อยากเห็นตอนมัน
แต่ว่ามันจะวายหมดแล
อยากให้มาตอนมันเยอะๆนะ
้วเหลือไม่กี่พวง
มาตอนเยอะๆนะอุ้ยเก็บเอานะ เลือกเอา ดูใบมันร่วง
อยู่นี่อีกช่อหนึ่งค่ะ นี่เขาจะวายหมดแล้ว
ต้นโน้นมี
ทางนู้นก็จะเป็นต้นมังคุด อันนี้คืออะไรคะ
อ๋อมะกอมะกอที่เขาเอาไปคั่วแล้วกิน
มะกอมะกอ
มะกอ
ข้างใน
ใช่ใช่
หรือว่าถ้าเป็นอันนี้ก็เป็น
มะกอ
เนี่ย
เกาลัด ใช่ไหม
เกาลัดพื้นบ้าน
ไหนพริกหัวมันหน่อย
พริกอยู่ในสวน
อ๋อ
โอ้ยเนี่ยมันมีหนามเหรอ
พริกอยู่ในสวน
ลูกมันออกมามันจะหล่นมาจะเป็นอย่างเงี้ย
เหรอเหมือนลูกเงาะเลยเนาะ
อืม
ต้นหมากกอ
เนี่ยลูกมันนะ
หรือว่าต้นเกาลัดนะคะ เนี่ยคือลูกมัน
ลูกก่อ
เนี่ ยคือลูกก่อ
อ้าวมาดูมังคุดมีลูกด้วย
เออ
อันนี้ต้นมังคุด ไหนพี่จี๊ดโชว์ลูกหน่อย โอ้ยยังไม่สุกนู่นนู่นอยู่ข้างในเยอะเลย
โรเยอะเลยพี่จิ๊บ
นู่น
เออใช่ใช่
นู่น ยังไม่สุกยังไม่สุก
อืม
มาพายเอามามอนี่เป็นอย่างเอาไก่แท้
อันนี้พันธุ์กินเนื้อเนี้ย
ฮะ
ลูกกระทกลก
กินได้กินได้
อุ้ยเล็กมาถ่ายรูปหน่อยเล็กเนี่ย
วันนั้นนี่เอ้ยเอาไปไม่ได้ถามว่าเอาไปแล้วมันเป็นยังไง
โอ้
นี่ไงนี่ไงเน่าอยู่นี่ไง
นู่นโดนเจาะแล้วนี่ไง
หันมาทั้งสามเลย
แล้วมันแซบปะล่ะ
เร็ว
อันนี้เขาเรียกต้นสาระ
บ้านหลังใหญ่อยู่ให้ผมไปติงหนึ่งคุณตีอากระโดดไปกินได้เด้อ
อันนี้เขาคนมีสาระมาถ่ายต้นสาระ
อุ้ยบ้านหลังใหญ่ใครก็บอกออกเด็กตัวส่วน
อันนี้ต้นสาระอันเนี้ย
อยู่บ้านก็อยู่ส่วนนั้นนะเรา
ใครเป็นคนมีสาระ
เนี่ยน่ะ
อันนี้คือต้นสาระ
อันนั้นเอาอัน
ก็ไปเอาบักเงาะ
เนี่ยมันร่วงค่ะ
อุ้ย
อันนี้เราจะมาเก็บส้มมอหรือว่าสมอนะคะทำปรมัตถวายครูบาอาจารย์ค่ะ
ทำดี
เนี่ยแก่แล้ว นี่นะคะ ลูกส้มมอนะคะ หรือสมอใช่ไหมพี่นาลี
ใช่
มักส้มหมอหรือว่าสมอ
เป็น
อันนี้จะอยู่วันนี้เราอยู่ที่วัดกกโพวังก่ำนะคะตำบลโพนสูงอำเภอด่านซ้าย
ผลไม้ตั้งแต่พระพุทธองค์
จังหวัดเลยค่ะ
ผลไม้ที่ตั้งแต่สมัยพุทธกาล
ไหน ไหน ชาวสวนขอเสียงหน่อย
มาสมออยู่พี่เด็กค่ะเดมีแต่แม่พวกไง
มาสมอมีแต่น้อยมักไง
นะ
อุ้ยใหญ่อ่ะใหญ่ใหญ่
อันนี้แซบแซบ อันนี้
ลูก เอาสาวๆดูสิ ไหนหมักส้มมอโชว์หน่อย
อะไรนะ
หันหน้ามาหน่อย เก็บส้มมอ
งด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 
สมอไปถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะทำปรมัตถ์ค่ะ เนี้ยส้มมอ
โอ้ย โอ้ยขอตั้งบาทจะตาย
เนี่ย พนักงานสอย นี่ลูกมันใหญ่มากโชว์หน่อยโชว์หน่อยเร็วเนี่ย เนี่ย โอ้ใหญ่มากเลย พี่นาเลียวหน้าเข้าไปหน่อย
ขอชิมขอชิม
โอ้ยลูกใหญ่มากพี่จิ๊กเข้ามาแล้ว มาเร็วคนสอยคนต่อยนะ
อือ
ไม่รู้ว่าลูกสมอหรือว่าลูกพุทรา
เอามาจับหน่อยเร็วมือน่ะ เร็ว
อุ้ยใหญ่มากใหญ่มาก
นะนี่เอา
แบบนี้ทำแค่3 ลูกก็พอแล้ว
เนี่ย โอ้ย เนี่ยใหญ่มากเลย
นั่นเป็นแผงเลยเยอะมาก
นี่นะคะ
อืม
ต้นนั้นก็เยอะมาก
นี่
โอ้ยเนี่ย
สมอ
อันเคี้ยวมาเลย
เหนื่อยไหมสาว
ไม่เหนื่อย
ยาก
ๆไม่เหนื่อย
สู้ตาย
พอต้นนั้นแต่ไม่พอต้นนี้แก
ดูกอหน่อไม้นะคะ หน่อไม้แบบใหญ่มากเลยแต่ม้อยลงไปข้างล่างไม่ได้มันเป็นเขา นี่ค่ะ ดูลำไผ่นะคะ โอ้ย นู่นที่อยู่ไกลๆเขียวๆนั่นคือหลวงพ่อกำลังทำโรงน้ำร้อนนะคะ เนี่ยกำลังเทปูนกัน
ได้ปะ
เดี๋ยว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 
แม่ละเกิดแก้วไม่ขานั่งขาเข้าขาเพลา
นี่ล่ะ
มันคือมันขานั่งขาเข้าแน่
ถ่ายวิดีโอเหรอ
ขานั่งขาเข้าเลยเนาะ
มากมียังค่ะ
แบบนี้
เอา
โจรก็คัก
เชื่อหรอ
บ่ฮู้จักเลยพวกท่าน
ตาบ่
มาแล้วมี
อันไหนก็ขาวขาวนี่ละ
เออเนี่ยยังพอจะกินเยอะเอาเห็ดไปอีกลดน้อย
ตอนนี้กำลังจะทำอาหารเที่ยงค่ะ อาหารหลัก อาหารหลักของอีสานบ้านเขาก็ต้องตำส้มน้ำปลาเนาะ
อู้ยอันนั้นจะเอา
เมนบ่ตำส้มต้มน้ำไม้ตำแจว
แก่อาหาร มันยังไม่เลย
แม่ครัวทำอะไรนะทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยง
สู้มาห้าแย่งแต่ปู เอ็ดปูนางอยู่นี่ปูอ่างลวกสู้ออกมาลักใส่นี่นะ
แซ่บบอแม่ครัวก๋วยเตี๋ยวแต่แซ่บบอ
ลูกไม่ได้สีมยาจ้ะ
โอ้ยต้องบอกว่าแซ่บได้ถ่ายวิดีโออยู่แซ่บบอ แซ่บ
ของน้ำตาล ป้าเดี๋ยวรู้แบบไม่ใช่กระเป๋ากูนะ
ได้ชิมเนี่ย กินไหมกินดิ
พวกงานนี่เนาะมีอันเปอร์อยู่นี่ก่อน
ตอนนี้แม่อ้อยกำลังตำส้มตำค่ะ กินเที่ยงนี้ เดี๋ยวขอชิมก่อน
เพราะเขาไก่นั่นอยู่ให้ทำกับปูไง
ป้าเป็นแซ่บเลยละ
สบายให้ ลวกเพื่อเลยเนี่ย
แซ่บเหรอพี่ชิมดิ นี่ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าขึ้นเจดีย์หลวงปู่ชอบ ฐานะสโมนะคะ
อันนี้คือมักมือนะคะ ผลไม้นำเสนอผลไม้วันนี้ชื่อมักเวอร์ค่ะ
วิวนี้ สวยชนะเลิศเลยค่ะ
มักเวอร์คือผลไม้ที่กินสด
แบบทำไมต้องปลูกต้นสนขึ้นมาตรงนี้ดูดูรับกันดี
อันนี้ต้นสนน่าจะเป็นธรรมชาติพี่จิ๊ด
นั่นน่ะสิ
นี่นะคะ
เห็นไหมสวยไหมเนี่ย
สวยมาก เจดีย์ข้างบนคือเจดีย์หลวงปู่ชอบนะคะ อันนี้บริเวณวัดค่ะ นู่น ตอนนี้เรามาที่กุฏแม่ชีค่ะ เราจะมาทำตัวน้ำหมักเม่า
แก่ค่ะ
นี่วันนี้เราจะมาทำน้ำปานะกันนะคะ หมักเม่านะคะ อันนี้ชาวบ้านเขาเก็บมาให้ค่ะ2 เข่งเลยค่ะสู้ตายไหม
สู้ตาย
สู้ตาย แบบชิลมากเลยค่ะ2 เข่ง
ไม่ได้กลับบ้านเลย
ไม่ได้กลับบ้านแล้ววันนี้
ขอค่ะ
โอเค อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ วันนี้ทำถวายครูบาอาจารย์ค่ะ
ตะโคโลค่ะตะโคโล
ครูบาอาจารย์ท่านมา ทำโรงน้ำร้อนค่ะโรงฉันน้ำร้อน มาเทปูนแล้วก็จะทำปานะถวายค่ะวันนี้โอกาสดีมากเลยค่ะ มาก็ได้ทำเลย ทกลก หมากเม่า อันนั้นเงาะ สู้ตายมากเลย
สู้ตายอยู่
สู้ตายอยู่แล้ว ก่อนที่เราจะทำนะคะ เราต้องทำยังไงคะพี่จี๊ด
หยิบออกจากก้านมันค่ะ
เราต้องเด็ดออกจากเขาเรียกอะไรพวงมันเหรอช่อมัน
คั่วคั่ว
เออเด็ดออกจากช่อมันก่อนใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเด็ดออกอย่างเงี้ย นี่นะคะ มีทั้งมดทั้งตัวอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย เนี่ยถ้าเด็ดให้ดีนะ ต้องให้มันเกลี้ยงแบบนี้นะคะ อย่าให้ตรงนี้มันติดไป เนี่ย เด็ดแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เนี่ยตอนนี้ก็มีลูกๆมาซอยเด็ดบักเมาซื้อยังได้ลูกซื้อยังผู้ได้ซื้อยังได้แล้ว เสื้อเรื่องซื้อยังลูก ซื้อยังว่าเลยก็ได้ลูก ซื้อแบมคนที่ซ่องเด็ก
กอยค่ะ
ซื้อกอยคนที่สามเนี่ยลูก
สองค่ะ
สองครับ
สองครับโอ้แล้วคนนี้ล่ะคะ
แล้ว หนึ่งหนึ่งงั้นก็ชื่อหนึ่งแล้วกัน
ไม่แล้ว
อันที่สองนี่ก็ต้องหนึ่งดิ
หนึ่งนี่ให้หวยแม่น
นี
ไม่
่เด็กๆ
ไหม
แต่จะไปสองได้ไงถ้าไม่มีหนึ่งอะเนาะ
น่ารักมากเลยค่ะ มาช่วยกันเด็ดลูกบักเมา
อ้อย ถามแม่หนึ่งดูซิว่าให้หวยแม่นไหม
อ๋อ
เออ
อันนั้นแม่น้ำหนึ่งอันนี้แม่หนึ่ง
ไอ้หุ่นแม่นไหม เรียนอยู่ชั้นไหนกันละลูก
ม.4
ม.
โอ้
4ทุกคน
ตัวนิดเดียว
อันนั้นป.6 ทำไมสะพายย่ามพระด้วยล่ะลูก ของใคร ฮะ
ของปู่
ของปู่
ของปู่เหรอโอ้สะพายย่ามให้ปู่ด้วย ปู่แสงเลยลูก ปู่ไหน
ปู่ตัวเอง
ปูแสงและปูแห้ง
ปู่แห้งอ๋อเอ้าปู่แห้งก็ได้เรียกเป็นปู่แล้วเหรอ
นี่ทีมงานของปูแห้งนะทีมงานหาดอกไม้
ไอตัวเสาวรสเสร็จนะคะ เสากัน หลังจากที่เราทำลูกกระทกลกเสร็จนะคะ หรือว่าเสาวรสนะ เสร็จแล้วทีนี้แม่อ้อยก็มาทำตัวหมักเม่าต่อนะคะ หมักเม่านี่ค่ะ เด็ดแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ
แต่ว่าคนทำไม่ใส่ถุงมือค่ะ
เสร็จแล้วเราก็
ฮะ
ล้างมือสะอาดแล้วค่ะ
ทำไมไม่ใส่ถุงมือนะคะ
แม่อ้อยล้างมือสะอาดแล้วค่ะ ก็ใส่น้ำลงไป นี่นะคะ ใส่น้ำประมาณนี้นะคะ
เขาเรียกพันธุ์อะไรเนี่ย
ไม่รู้
พันธุ์พื้นเมืองพี่จี๊ดแบบนี้นะ แล้วก็ปั่นเลยค่ะ
เนื้อเยอะไหม
อันนี้เราทำอยู่ที่วัดนะคะวันนี้ เสร็จแล้วเราก็เอากรองก่อนนะ เราต้องกรองถึง8ครั้งค่ะ
ไอ อันนี้ของเราตัวนี้
ผลสำเร็จแล้วค่ะ ปานะถวายครูบาอาจารย์
น้ำอะไรเหรอคะ
น้ำหมักเม่าค่ะ กรอง9ชั้นนะคะวันนี้ แล้วก็ไปกรอกใส่ขวด
น่ากินมาก
อันนี้จะปรุงด้วยเกลือนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งหมักเม่าน้ำกระทกลก
เอาที่เอาลงไป
น้ำบักเมา
นี่นะคะ
เอาบอกมาได้ทันทีมา
อันนี้น้ำกระทกลก
บอ
ฝนตกอะไรตก
แข็งกว่าชีวิต
อันนี้น้ำหมักเม่า
มืดฟ้ามัวดินเลย
เอาไปไปที่นี่
ไป
นี่นะคะ ตอนนี้ถึงเวลาจะกลับบ้านแล้ว
ค่ะกำลังจะกวน
มาก็เต็ม กลับก็เต็ม
กลับก็ล้น
เนี่ยบุญก็คือบุญ อันนี้เสร็จภารกิจหรือยังคะวันนี้ยกมือขึ้นอย่างเงี้ยเสร็จหรือยัง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เราชนะแล้วไม่ต้องคนละครึ่งแล้ว
เราชนะแล้ว
ลูกท่านไม่ได้จ้างมา
อ้าววันนี้เสร็จภารกิจกันหรือยังคะ
ค่ะ
ไหน โอเคไหม
โอเคค่ะ สดชื่นค่ะ
เต็มรถเลยค่ะ
เต็มรถเลยบุญเต็มกระบุง
เอามาประมาณหนึ่งแล้วก็กลับไปนี่อีก
โอเค อันนี้ถึงเวลากลับบ้านแล้ว
กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ
บรรดาแม่ๆกำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ ออกบ้านตั้งแต่ตี 5ตอนนี้ 4:39ยังไม่ออก
โอ้
พ้นจากเขตวัดเลยค่ะ
เพิ่งจะล้อเลื่อน
เพิ่งจะล้อหมุน
ล้อเคลื่อน
แต่ไม่รู้จะถึงบ้านกี่โมงนะ
ตอนขากลับเนี่ย
ระยะทาง
ไม่รู้ว่าทำงานหนักหรือว่ากินมากนะปากดำปากแดง
ทั้งสองค่ะ
โอ้ยสาธุยังไม่ได้กลับเลยมาจะกลับแล้วไม่ได้กลับเลยสาธุ
ข้างหน้าเรานี่เป็นต้นสนนะคะ สนสามใบ พระกำลังปัดตาดกัน ฝนก็ตกค่ะ
แม่ละมุ่นเนี่ย
แถมอีกนิดนึงค่ะ บรรยากาศตอนนี้5 โมงนะคะ ออกจากบ้านตี 5
มันเป็นอะไรที่รีแลกซ์มากเลย
โอ้โห โอ้โห
เนาะ
แบบ เนี่ยแอร์รถก็ไม่ต้องเปิดค่ะ ตอนนี้เปิดประทุน <laughs> เปิดประตูค่ะ
รับโอโซนเต็ม
เปิดประทุนเลยเหรอ
โอ
ที่เลย
้
เปิดประทุนกระจก
ย
ค่ะ อันโควิดหายเลยค่ะ
โอ้ย แค่ดูวิวก็อิ่ม อิ่มอะไรนะ อิ่มเอม อิ่มเอิบ อิ่มอก อิ่มใจ อิ่มบุญ อิ่มทุกอย่าง
ได้ไหมล่ะ
อิ่ม
อิ่ม
ภูเขา
ปากอิ่มท้อง
ท้อง
ยอดสูงได้ไหม
โอ
นั่นไงยอด้สูงนี่ไงเมื่อ
ย
ได้เลย
กี้ยอดนี้ที่เราออกมาจากเขาเนี่ย
ได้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 
อ่ะ
มาจากวัดเนี่ยยอด
อ๋อ
โอ้สูงพอกันเลยสอง
สวยมากเลย
ภูอ่ะ
โอเค bye bye นะคะ ตอนนี้มันจะกำลังจะเริ่มมืดแล้ว
ออกจากบ้าน
เชิญเสพบรรยากาศ
โอเค
ค่ะไอ้กิน
จำด้วยนะว่าเวลาไปปลูกอ่ะ
พี่จี๊ด
อืม
เพื่อนมาส่งเราเหรอเนี่ย จี๊ดเห็นอะไรไหม
ยังมีอีกเหรอเห็น
มี
เห็น
อืม อืมขนลุกเลยพี่อ้อย
ฮะ
อืม
ขนลุกเลยอ่ะ ว้ายถ่ายสาธุ
เด็กดีไปส่งเด็กดี
อืม เอามือเอาบุญ
เอาย้ายตำแหน่งแล้ว ไปไหนแล้ว
หายแล้ว
โอ้ยอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่เหรอ
โอ้ย
ขนาด
อื
สาธุสาธุให้ลูก
กลางวันได้เนี่ยอ้อย
ม
เดินทางปลอดภัย
อ้อย ขนาดกลางวันได้เนี่ย
โอ้สวยจังเลย
ให้โชคด
สวี
ดูทางอ่ะทางก็สวย
ยสาธุนะพี่กินนารีเห็นไหม สองจุดนะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ่ะน่ะ แต่ทางไม่มีอะไร
จะไปส่งถึงไหนเนาะ
คนนุลุก สงสัยจะปากทางพุ่นนะ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
โอ้ยสุดยอดเลย
แบ่งบุญให้นะมาวันนี้แบ่งบุญให้
มาวันนี้แบ่งบุญให้เด้อ
แบ่งบุญให้ทุก
เอาให้หมดเลย
อนุโมทนาบุญร่วมกัน
ยกให้หมดเลยค่ะ
ขอให้ เทวดาทุกท่านที่มาน่ะ
มาด้วยกันยกให้หมดเลย
ยกบุญให้ด้วยกันเลย
ยกบุญให้หมดเลย ให้ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้เนาะ
จะไปวัดถ้ำไหม
<laughs> หรือจะตามไปวัดถ้ำผาปู
ไปวัดถ้ำผาปูนะ
โอเค แม่อ้อยขอจบทริปนะคะ วันนี้อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะสวัสดีค่
มีท่านมาส่งด้วย
พี่อ้อย
ะ